ในทะเลความแข็งแกร่งนั้นคือทุกอย่าง มันจึงไม่แปลกเลยที่ใครหลายๆคนที่ต้องการจะก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดนั้น ต้องการที่จะให้คนเก่งๆเข้ามาอยู่รวมด้วย และความเก่งกาจของพวกเขาก็มีเอาไว้เพื่อต่อสู้กับคนอื่น และแน่นอนกองทัพเรือก็คือศัตรูหลักที่พวกเขาจะต้องต่อสู้ด้วย ถึงแม้ว่าพวกโจรสลัดเก่งๆจะสามารถจัดการกับคนที่ยศพลทหารไปจนถึงยศพลเรือโท แต่พอมาเป็นพวกพลเรือเอกแล้วเนี่ยฝีมือมันก็ดูจะห่างชั้นกันมากเลย เพราะฉะนั้นผมจะขอพาทุกๆท่านมาพบกับ 10 อันดับตัวละครที่สามารถกระทืบพลเรือเอกได้ ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ 10 ลักกี้รูหนึ่งในสมาชิกสำคัญของกลุ่มโจรสลัดผมแดง เขาเป็นคนแรกในเรื่อง One Piece เลยที่ปรากฏตัวออกมาแล้วยิงโจรภูเขาเข้าที่หัวจังๆ ในการปรากฏตัวของลักกี้รูนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้ใครหลายๆคนเริ่มตั้งคำถามกันแล้วว่าทำไมชายที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ถึงสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมาก แต่จนถึงวันนี้พลังและความสามารถของลักกี้รูนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ โดยการที่เขานั้นสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเป็นอย่างมาก ราวกับใช้พลังจิต และบวกกับการเป็นสมาชิกอันดับต้นๆของกลุ่มโจรสลัดผมแดง จึงไม่แปลกเลยที่ลักกี้รูนั้นจะสามารถจัดการและกระทืบพลเรือเอกได้ อันดับที่ 9 เบนเบคแมน ชายผู้มี IQ สูงที่สุดในทะเลอีสต์บลูตลอดระยะเวลาการเดินทางที่เขาได้ร่วมทางมากับกลุ่มโจรสลัดผมแดง เขาก็ได้สั่งสมประสบการณ์และเพิ่มพูนความรู้ในหัว และเมื่อกลุ่มโจรสลัดผมแดงมาถึงยังมารีนฟอร์ดที่กำลังเกิดสงครามอยู่ เบนเบคแมนก็สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเพื่อเข้าไปหยุดคิซารุเอาไว้ ซึ่งเบนเบคแมนก็แค่เอาปืนจ่อเท่านั้นเอง คิซารุได้ถึงกับหยุดชะงักกันเลยทีเดียว ข้อมูลจาก One Piece Vivre Card Data Book ได้บอกเอาไว้ว่าเบนเบคแมนนั้นแข็งแกร่งพอๆกับแชงคูสกันเลยและเบนเบคแมนก็ยังมีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่มหัศจรรย์เอามากๆ ข้อมูลยังบอกอีกด้วยว่าพวกโจรสลัดตัวท็อปใน New World ก็รู้สึกเกรงกลัวในตัวของเบนเบคแมนมากๆเวลาได้เจอกัน อันดับที่ 8 คุซัน คุซันเป็นคนที่มีพลังจากผลฮิเอะฮิเอะเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกีย จึงทำให้เขากลายเป็นมนุษย์น้ำแข็ง ความเก่งกาจของคุซันนั้นได้ถูกบอกเล่ากันแบบปากต่อปาก คุซันได้เข้าต่อสู้กับอาคาอินุที่เกาะพังฮาศาสตร์ซึ่งมันก็กินเวลาถึง 10 วันกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าพลังจากผลน้ำแข็งนั้นจะเสียเปรียบพลังจากผลแมกมามากพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยฝีมือของคุซันเนี่ยก็สามารถที่จะต่อสู้กับอาคาอินุได้สูสีสุดๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุซันจะลาออกจากทางกองทัพเรือเพื่อไปอยู่กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแล้วก็ตามทีแต่ยังไงนะครับคุซันเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ยึดถือในความยุติธรรมแบบเอื่อยเฉื่อย อันดับที่ 7 ราชานรกซิลเวอร์เรลี่อดีตคู่หูของราชาโจรสลัดอย่างโกลดีโรเจอร์ เรลี่นั้นมีบทบาทอย่างมากในการเข้าไปหยุดคิซารุเอาไว้ไม่ให้กระทืบพวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เรลี่นั้นได้พูดออกมากับปากตัวเองเลยว่าตัวของเขานั้นแก่ลง จึงทำให้ไม่สามารถจัดการกับคิซารุได้ในเวลาอันสั้น ถึงแม้ว่าเรลี่จะแก่ลงเป็นอย่างมากเลย แต่เขาก็ยังสามารถที่จะหยุดยั้งพลเรือเอกเอาไว้ได้นะ ที่สำคัญเลยก็คือเรลี่เนี่ยยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในฮาคิทั้ง 3 รูปแบบอีกด้วย และสามารถสอนให้ลูฟี่ใช้เป็น มากไปกว่านั้นเรลี่ยังสามารถใช้ริโอที่เป็นปลอกคอหินไคโรระเบิดได้อีกด้วย อันดับที่ 6 จุลคิว มิฮอคชายผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก มิฮอคเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ก่อนยุคสมัยแห่งโจรสลัด ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 22 ปีก่อน เขาได้ท้าดวลกับผู้แข่งที่มีฝีมือมากมาย และเขาไม่เคยแพ้ต่อผู้ใดเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้ฉายานักดาบอันดับหนึ่งของโลกมาไว้ในครอบครอง มิฮอคเป็นหนึ่งในสักขีพยานที่ร่วมรับชมการประหารโกลดีโรเจอร์ และหลังจากที่โรเจอร์เสียชีวิตได้สักพัก มิฮอคก็ได้เข้ารับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด ถึงแม้ว่ามิฮอคจะเก่งขนาดนี้ แต่เขาก็ยังมีคู่ปรับตลอดกาลก็คือแชงคูส แต่หลังจากที่แชงคูสเสียแขนขวาไป มิฮอคก็ล้มเลิกความคิดที่จะเอาชนะแชงคูสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความเก่งกาจในฐานะนักดาบอันดับหนึ่งของโลก และยังมีฝีมือที่สูสีกับแชงคูส จึงไม่แปลกเลยที่มิฮอคนั้นจะสามารถจัดการกับพลเรือเอกได้ อันดับที่ 5 หนวดดำ ผู้ที่มีพลังจากผลไม้ปีศาจถึง 2 ผล ซึ่งก็คือผลแห่งความมืดกับผลสั่นสะเทือน หนวดดำเป็นคนที่ฉลาดและมีความสามารถในการต่อสู้ที่เก่งกาจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขามีเวลาในการขัดเกลาฝีมือของตัวเองมากกว่าคนอื่น นั่นก็เพราะว่าหนวดดำไม่เคยหลับเลยนั่นเอง จึงทำให้หนวดดำนั้นมีเวลาในการทำอะไรต่างๆ นานาได้มากมายกว่าคนอื่นๆ ในตอนแรกมาเชลดีทีชเป็นเพียงแค่สมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวก็เพียงเท่านั้น แต่หลังจากที่เขาได้ครอบครองผลความมืด เขาก็ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ หนวดดำสามารถจัดการกับเอส แล้วนำเอสไปแลกกับทางกองทัพเรือ เพื่อขอเข้ารับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด และหนวดดำก็ใช้ตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด เพื่อเดินทางเข้าไปยังคุกนรกอิมเพลดาว และตามหาสมาชิกมาเข้ากลุ่มเพิ่ม เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง พอหลังจากช่วง 2 ปี time skip หนวดดำได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของ 4 จักรพรรดินี่จึงทำให้พวกเราเห็นว่าหนวดดำนั้นเป็นคนที่มีการวางแผนและเตรียมการมาเป็นอย่างดี จึงทำให้เขาสามารถพัฒนาไปได้ไกลและก้าวกระโดดมากกว่าคนอื่นๆ จากความสามารถของมาเชลดีทิชในตอนนี้ ก็คงไม่แปลกเลยที่เขาจะสามารถเอาชนะพลเรือเอกได้แบบง่ายๆ อันดับที่ 4 บิ้กมัมผู้ที่มีพลังจากผลโซรุโซรุเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก พลังในการทำลายล้างของบิ้กมัมนั้นเรียกได้ว่าน่ากลัวเป็นอย่างมาก ไม่เท่านั้น ความทนทานของร่างกายและความเร็วในการฟื้นตัวนั้นก็ดีไม่แพ้กัน นั่นจึงทำให้ผมรู้สึกสงสารพลเรือเอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าต้องเข้ามาต่อสู้กับบิ้กมัมจริงๆ น่าจะต้องโดนบิ้กมัมขยี้แบบโหเละเลยอะ อันดับที่ 3 ไคโด ผู้ที่มีพลังจากผลอุโออุโอเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา ความแข็งแกร่งของไคโดนั้นแทบจะเรียกได้เลยว่าเขานั้นอาจจะตายไม่ได้ เพราะไม่ว่าจะเป็นการประหารแบบไหน ไคโดนั้นก็จะรอดมาได้ในทุกครั้ง เสริมโดยโปรไฟล์ของคนที่เคยอยู่ในกลุ่มโจรสลัดร็อก ที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมากในสมัยก่อน คือความเก่งกาจของไคโดมันมีเยอะมากจนผมไม่รู้จะพูดอธิบายออกมายังไง เอาเป็นว่าถ้าพลเรือเอกต้องมาเจอกับไคโดจริงๆ ผมว่าพลเรือเอกก็มีวิ่งหนีอ่ะ อันดับที่ 2 แชงคูสผมแดง เขาเป็นสี่จักรพรรดิเพียงคนเดียวที่สามารถว่ายน้ำได้ ผมว่าแค่ความสามารถนี้ก็โหดมากๆแล้วนะ แชงคูสเป็นผู้ที่มีฮาคิทั้ง 3 รูปแบบ และสามารถใช้มันได้อย่างคล่องแคล่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของฮาคิราชัน ที่เวลาแชงคูสใช้ มันจะมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าแชงคูสนั้นจะมีความเก่งกาจเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้เสียสละแขนของเขาไปเพื่อช่วยเหลือชีวิตของลูฟี่เอาไว้ ซึ่งการกระทำของแชงคูสนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นการเดิมพันกับยุคสมัยใหม่เพราะเขาเชื่อว่าลูฟี่นี่แหละจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงยุคสมัย ซึ่งถ้าเกิดว่าแชงคูสมันไปจัดการกับเจ้าทะเลจริงๆเนี่ยผมว่าก็ทำได้ปะแต่ว่าไม่น่าต้องแบบต้องเอาแขนไปให้เจ้าทะเลกัดเลย ความสุดยอดของแชงคูสยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแชงคูสเนี่ยยังเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเขาสามารถเข้าไปพูดคุยกับ5ผู้เฒ่าแห่งดวงดาวได้ นั่นจึงแปลว่าแชงคูสไม่ได้เป็นเพียงคนที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่เก่งและโดดเด่นเพียงเท่านั้น แต่เขายังเป็นคนที่มีอำนาจมากอีกด้วย อันดับที่ 1 มังกี้ดีดรากอนชายผู้เป็นหัวหน้าของคณะปฏิวัติ ความเก่งกาจของเขานี่แทบจะเรียกได้ว่าวัดไม่ได้กันเลยทีเดียว คือไม่ใช่ว่าเก่งมากเก่งเวอร์นะ แต่คือเขายังไม่ได้แสดงฝีมืออะไรเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะให้ดูจาก number 2 ของคณะปฏิวัติที่เป็นลูกศิษย์ของดรากอนสายตรงเลยเนี่ยซาโบสามารถต่อสู้กับรุจิที่ในตอนนั้นมีตำแหน่งเป็นถึง CP0 ซึ่งมันก็เก่งมากๆอะนะ แล้วในตอนที่ซาโบสู้กับรุจิเนี่ยมันก็ดูจะเป็นอะไรที่สบายๆมากๆสำหรับซาโบเลย นั่นจึงทำให้ใครหลายๆคนคาดหวังกันแล้วว่าความเก่งกาจของดราก้อนเนี่ยมันต้องสูงกว่าซาโบเอามากๆเลย คือเอาง่ายๆนะครับดราก้อนเนี่ยน่าจะสามารถจัดการกับพวกพลเรือเอกได้สบายๆอยู่แล้ว แต่ว่าความเก่งกาจของดราก้อนเนี่ยมันจะเหนือพวกพลเรือเอกไปมากแค่ไหนนั่นเอง และถ้าดราก้อนไม่เก่งพอ ตัวเขากับคณะปฏิวัติก็คงจะโดนรัฐบาลโลกกับทางกองทัพเรือจับไปตั้งนานแล้วแหละ แต่นี่คณะปฏิวัติก็อยู่รอดมาได้นานแสนนานก็แปลว่าดราก้อนนะครับมีทั้งความเก่งกาจแล้วก็มีความฉลาดเป็นอย่างมากเลยในการวางแผนทำอะไรต่างๆ นานา เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครที่สามารถกระทืบพลเรือเอกได้ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ายังมีตัวละครไหนอีกที่สามารถกระทืบพลเรือเอกได้ก็สามารถคอมเมนต์พร้อมคำอธิบายมาด้วยนะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคย สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ